รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย พาเด็กน้อยมาซักผ้าวันนี้ ซื้อไม่เล่นนะไม่กดแรงนะ ไม่ใช่กด
นี่ลูกค้าผ้าใส่เนาะ
วัน ครับ
อ่ะ ก็คือตัวละผืน
ถ้าตู้รองลงมานี่70แต่เอาใหญ่ๆไปเลย
ใช่ค่ะ เอาไป
เพื่อความสะอาด
เอาก่อนโอเคค่ะ
ทีนี้
ใส่ผืนเดียวใช่ไหมเอาสองตู้ใช่ไหมคะ
ไหนมันเหลือไหมมัน
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเอาสองผืน ถ้ามันแน่นไปก็
ไม่ค่ะไม่แน่นเท่าไหร่ไม่แน่น
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ค่ะ
งั้นก็โอเค
ทีนี้ลูกค้าก็สแกนได้เลยค่ะ
ทีนี้ผมอยู่ตรงนี้
ค่ะจะเป็นตัวตรงกลางเนี่ยค่ะใช่ก็สแกนตรงนี้
ปึ๊บ โอเค ปั๊บ ทีนี้
เราเลื่อนขึ้น
ใส่
ลูกค้ามี
จ่ายแบบไหนใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะใช่
เราซื้อเดี๋ยวมันกดเล่นนะ
ธนาคาร ก็คือถ้าเกิดลูกค้าไม่มีกสิกรใช่ไหมคะไม่มีทรูมันนี่ก็เข้าตรงพร้อมเพย์ค่ะ
เอาเคก็ได้เคแบงก็ได้
ค่ะ ค่ะ KBank ค่ะ KBank ก็จะง่ายหน่อย
<laughs> สนุก
ใส่น้ำยา
ใส่น้ำยาให้หน่อย
โอ้ยใช่ไหมเสีย สีมาแสง เอ้มันคือไม่ได้อยู่
เสร็จแล้วค่ะลูกค้า
มาเรียบร้อย
ทีนี้ลูกค้าก็
กดสตาร์ทเลยใช่ไหม
ค่ะเลือกน้ำได้เลยน้ำที่เราต้องการซัก ค่ะ
นี่แหละฮะโอเคสตาร์ทเลยแล้วกัน
อ่า
น้ำธรรมดาน้ำ
น้ำธรรมดาเนาะน้ำเย็นก็มันมีอยู่แล้ว
เริ่มเลยโอเค
โอ้ระวังนะลูกระวังโดน
ซื้ออ๋อนี่แหละฮะอยากมานี่เพราะว่าได้มาเล่นรถเข็นนะ รถเข็นมีให้เล่นเยอะเลย โอเค อากาศดีวันนี้หลังจากฝนตกมาหลายวัน
Baby
ได้เลิกดีในการซักผ้าห่มทีนี้
รอ25 นาทีค่ะ
25 นาที
ได้ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
นี่เราวิ่งเล่นรอแถวนี้
ระวังนะคะ
เดี๋ยวเราไปหาซื้ออะไรกิน นะครับเพื่อนๆ บริการดีนะฮะเหมือนเดิม ถ้า2ผืน100ก็โอเคครับปกติจะซัก เครื่องละผืนแต่ว่าตู้นี้มันก็ใหญ่จริงๆนะใหญ่แบบ ซักได้2ผืนก็คุ้มครับ
รู้สึกว่าลูกค้าจะมี point อยู่ประมาณ7,000 point ก็สามารถ
ลาเอาพอยต์มาอบใช่ไหม
ใช่อบก็ได้หรือว่าจะฟักซักฟรีก็ได้ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ7,000 point ก็เท่ากับ70 บาท
อ๋อรอบหน้าก็อาจจะได้ซักแบบตู้ไซส์นี้แบบไม่ต้องเสียเงินนะครับ
ค่ะหรือว่าลูกค้าจะอบก็ได้นะคะ ค่ะ
วันช่วงหน้าฝนก็ต้องใช้บริการอบ
มี point ไว้ค่ะได้
นี่ฮะคุ้มฮะเพื่อนๆ พ่อบ้านยุคใหม่อย่างเรานะฮะ <laughs> ต้องทำให้ได้ให้หมดทุกอย่างนะครับ งานบ้านนี้ งานบ้านงานเรือนนี่ไม่ใช่จะปล่อยให้แต่สาวๆก็ทำนะฮะ แต่ถ้าคุณแบบว่า มีแม่บ้านก็อันนี้ก็ โชคดีฮะ ไปกินข้าวกันไหมโอ้ย จะไม่จ้าจัง เดี๋ยว25 นาทีเรามารอฮะ
โอ้ยอยู่ที่
เราไม่ได้ขายนะคะนะคะเราเอาไว้สำหรับไอ้